วันนี้แม่หนอมจะมาทำจะมาแนะนำวิธีต้มฝางให้ดูนะคะ ฝางนี้มีสรรพคุณทางยานะคะบำรุงเลือด ได้หลายอย่างค่ะ แต่ก่อนจะต้มต้องนำไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ใบเตยเพื่อเติมกลิ่นหอมนะคะ เพิ่มกลิ่นเข้าไปค่ะ จากใบเตยเพราะว่าฝางมันไม่มีรสชาติไม่มีกลิ่นนะคะ แต่มันจะสีแดงสวยค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะคะ แค่ล้างฝุ่นมันออกเฉยๆค่ะ ล้างฝุ่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปต้มค่ะ ฝางขนาดนี้ก็ใส่น้ำประมาณสองลิตรนะคะ ไปนะคะสองลิตรนะคะ ต้มประมาณสิบนาทีหลังจากเดือดสิบนาทีนะคะ แล้วค่อยปิดไฟ เราจะปรุงรสก็ได้นะคะ ใส่ไอ้น้ำตาลทรายแดง หรือใส่มะนาวแล้วแต่ชอบค่ะนี่ก็จะครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราจะเติมรสชาติด้วยน้ำตาลนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ ไม่ต้องให้หวานมากค่ะ เอากำลังดี แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย แดงสวยมากเลยนะคะเนี่ย กลิ่นหอมใบเตย ฝางแดงนี่มีประโยชน์เยอะนะคะ บำรุงเลือด สำหรับคนเด็กผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่ปกติทานฝางแดงไปได้นะคะ บำรุงเลือดเลือดจาง เดี๋ยวเราจะมาใส่แก้วดื่มกันนะคะ อ่า แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่สิบนาทีเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยถ้าเราจะดื่มร้อนๆเราก็ดื่มได้เลย หรือว่าถ้าอยากทานเย็นๆนะคะ ก็ใส่น้ำแข็ง
ฝรั่งส่วนมากเขาบ่กินซอสซีอิ๊ว
นี่ค่ะ
เกลือพริกไทย
เราจะใส่น้ำแข็งก็ได้
ได้
เป็นเครื่องดื่มได้อย่างหนึ่งนะคะ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต อ่า นี่ค่ะเมื่อเราเทน้ำหมดแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ ยังต้มได้อีก สองสาม รอบนะคะ หรือว่าจนกว่าจะจืดค่ะ เราเก็บใส่ภาชนะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เก็บไว้ได้ค่ะ ต้มหมดหลังอีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่รับชมวิดีโอของเราจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ